สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมดิเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผมนี้เป็นคอนเทนต์ตีบวกนะครับผมนะ ก็เคยทำมาเมื่อนานมาแล้วนะสำหรับ ไปนะครับผมนะ จะตีไปรูขึ้นบวก10นะครับผมไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนี้จะได้เห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ดวงนิดนึงนะครับผมนะ แต่เตรียมมาเยอะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็เตรียมบวก7มาทั้งหมดเนี่ย5ไม่ใช่100นะ แต่เอาออกมาทีละ50ชิ้นนะครับผมนะ เดี๋ยวจะแบ่งตีเป็น2รอบ เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวบวก7ขึ้น8เนี่ยจะ ได้บวก8กี่อัน และเดี๋ยวลุยบวก9บวก10กันอีกทีนึงนะ อาจจะตัดข้ามไปเลยก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่ามันหลายอันแล้วเนาะ คือมัน100อันอะใช้เวลานานอยู่ เดี๋ยวมาดูสักแบบ10อันก่อนว่าเฮ้ยมัน ยากไหม อันแรกไป อัน2ไป โอ้กว่าจะได้บวก8ไปบวก9ก็ค่อนข้างยากนะผมว่าลุ้นบวก10อีกต้องใช้ดวงจัดๆเลย เอ้ยมีบวก6ติดมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวขอตี6ขึ้น7ไปก่อน ต่อเลย8อ้าวมาว่ะตี6ขึ้น8ได้เฉย เอ้ย2อันติดว่ะ ไป ดูว่าบวก700อันเนี่ยจะติดบวก8สักเท่าไหร่เรทตีน่าจะอยู่ที่ราวๆ 30% นะ ใช่ไหม เพราะบวก9มัน20บวก10มัน10อะเนาะบวก7เนี่ยบวก7ขึ้น8น่าจะ 30% นะ แต่เปอร์เซ็นต์แหกมันก็ใช้ได้อยู่นะ เอาเด ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าพกไปเยอะก็น่าจะได้บวก8หลายอัน ผมว่าบวก9มีอยู่แล้ว แต่ต้องดูว่าบวก9จะมีให้ลุ้น10เนี่ยสักกี่อัน เราต้องเน้นบวก8ให้มันได้เยอะๆก่อน โอ้โห มันต้องใช้สูตรอะไรวะเนี่ย ยับ มาเลยรัวเลยอ่ะ ก็คือแบบ ตีไปต้องคิดอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวไปวัดอีกทีนึง ตอนบวก9แค่แหกเยอะใช้ได้อยู่นะ มาเด้ วันนี้ว่าช่อง TP Gamer นะ เป็นช่องเพื่อนผมนะ อีกช่องหนึ่งที่ stream ให้เซิร์ฟพอนนะ ก็ กำลังทำ Knight อยู่นะ ก็ติดต่อมาว่าจ้างนะ ให้ตีบวก10ไปให้เขาหน่อยโอเคก็เลย ล่ามาหลายกัมอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะสะสมครบ100อันนะบวก7โอ้โห50อันนี้จะได้ถึง50อาจจะได้สักถึง15อันไหมเนี่ย นี่ติด8อันเองนะ ติดไป8อันเองนะ9แล้ว เอาสักเกือบ20อะถือว่าเรทค่อนข้างโอเคเลย โอ้ โอเค เอาละเกิน10อันก็อุ่นใจละตอนนี้มีประมาณ12อัน ถ้าได้เกิน20ก็โอเคนะผมว่า เกิน20เลยต่อรอบอะ เฮ้ยพอบวกติดมันก็ติดอยู่นะ เฮ้ยดูดิจังหวะมามันเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห คืออยากรู้ไง ว่า50รอบแรกมันจะได้สักกี่อันวะ ดูจังหวะแหกมันก็เอาเรื่องอยู่นะ16อันแล้วเฮ้ยผมว่าได้ถึง20แน่เลยได้17อันแล้ว เนี่ยขาดบวกไปอีก3อันนะ ถึงปะวะ เอาว่าขาดอีก2อันเฮ้ย ติดเทีย โอเคขาดอีกอันเดียวหัวภายใน4นี้ต้องมีบวก8บ้างแหละ นั่นไงเอ้ย20นะถือว่าเยอะนะ50อันติด20นี้ผมมองว่าถือว่าเยอะนะบวก8มันก็ค่อนข้างที่จะแบบอุ้ย21อันเลยวะ ค่อนข้างจะยากหน่อยเอ้ยเอาว่ะ22อันนะครับผมนะ50ชุดแรกโอเคเดี๋ยวเก็บบวก8แล้วเดี๋ยว ไปเอาอีกอันนึงเอ้ยไปเอาอีกล็อตนึงมาตีขึ้นก่อนโอเค โอเค ก็ เท่าไหร่25 26รอบที่แล้วได้22ใช่ไหมรอบนี้26โอ้โหรอบหลังนี่ ติดดีกว่ารอบแรก ไป4อันเลยนะค่อนข้างเยอะอยู่ก็รวมกันก็48เกือบครึ่งหนึ่งอะเฮ้ยเกือบครึ่งของบวก7นะบวก700อันได้บวก8 48โหเกือบครึ่งถือว่าเยอะมากนะปกติมันต้องแหกเยอะกว่านี้เลยนะผมติดได้มาเยอะเลยผมว่าน่าจะได้บวก9เยอะอยู่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมแบบ ลุยรัวๆเลยนะ ผมลุยรัวๆแบบว่าไม่ให้มันกินเวลามากเลย ดวนทีละอันเลยว่าบวก9ยากแค่ ไหน ก็จะยากประมาณนี้แหละ มันก็จะยากประมาณนี้แหละครับ รัวไปเด้ของมีเยอะ แล้วจะบวก10ได้ไหมเนี่ยบวก9แม่งยากขนาดนี้คิดสภาพดินะ ดูดิขนาดบวก9แหกรัวๆคิดสภาพเรามีบวก9น้อยมันจะบวก10ได้ไงวะ โห ทำยากนะผมว่าค่อนข้างทำยากนะ เอ้ยไม่มีมาสักอันก่อนเลยเหรอ เฮ้ย รัวไปดิครับ รัวไปดิครับ ไม่ต้องเห็นแล้วบวก9เนี่ยเอ้ยถ้าบวก9ไม่ติดเลยนี่ฮาเลยนะ หมดนี่บวก9ไม่มาเลยนี่เอ้ยมาแล้ว1อันไว้ โอ้เอ้ย2อันติดว่าไงเรา รัวไปดิ3อันติดเอาดิว่าไงอ่ะ เว้ย4อันติด โอ้โหเมื่อกี้ กดพลาดว่ะไม่งั้นนี่5อันติดแล้วเนี่ย เอ้ย5อันติด อะไรวะบวก9เอ้ยมันมาเยอะจังวะ ผมว่าแววบวก10แม่งเฉิดฉายแล้ววะคลิปเนี้ย คลิปนี้แม่งมีแววบวก10อยู่เด้อ มาดิวะ6อันน่ะ ต้องให้ได้เยอะที่สุดอ่ะต้องให้ได้บวก9เยอะที่สุดอ่ะจะลุ้นบวก10อ่ะ โหเมื่อกี้บวก9โคตรมัน6อันเลยอ่ะ ไออันที่7อย่างเงียบดิ ไออันที่7อย่างเงียบเด้เฮ้ยหายไป นานแล้วนะ ซื้อเพิ่มก่อน7อันเว้ย โอ้ยแค่นี้ก็ได้ลุ้นบวก10เพลินๆแล้วเนี่ย สัก9อันไปบวก9 9อันไปเลขสวยๆอันที่8มาก่อน โอ้โห แต่อุ้ยยังไงก็ต้องมีอันที่9แล้วล่ะใช่ป่ะยังเหลืออยู่เยอะอยู่เลยอ่ะ บวก9ที่9รออยู่เด้อ เฮ้ยบวก9ที่9โอ้โหแหกรัวไปดิ แหกรัวไปดิครับ เอ้ย แม่งตีมันอยู่นะ ตีมันอยู่นะเนี่ย เอ้ยบวก9ที่9หายไปไหนเล่าเอ้ย9อันเว้ยเลขสวยเลขสวย บวก9 9อันถือว่าเลขสวยอยู่ ว่าต้องไปรีดวงละ โอเค บวก700อันได้บวก8 48อันได้บวก9 9อันเดี๋ยวมาดูว่าบวก10จะมีให้เห็นหรือเปล่าคลิปโดนี้ รีดวงหนึ่งทีเข้ามาปุ๊บปั๊บไปไหนล่ะคุยกับยายมั่วซั่วเลยวะ ปึ๊บ นี่หลบอยู่หลังยายนี่นั่งด้วยหนึ่งทีครับสูตรตำราเดิมครับบวก10อันแรกไปก่อนเลยจังหวะนี้ ปึ้งเขาให้ไปแล้วหนึ่ง ไม่กล้าตีรัวแบบ enter รัวๆแบบเมื่อกี้เลยวะแม่งมีน้อยอะเด ไปแล้ว2บวก10กัว บวกแซบบวกแซบ บวก10เอ้ยโหอุ่นใจไปดิ อุ่นใจไปดิครับเป็นไงบวก700อันที่สะสมมาได้ไปบวก10มาแล้วนะ <coughs> ได้ไปบวก10มาแล้ว1อัน โอเคมีอันที่2ไหมอันที่2อ่ะ อันที่2อ่ะ เอ้ยมาดิ บวก10อันที่2มาติดต่อกันเลยละกัน คนแรกมันจะดวงดีขนาดนั้นวะใช่ปะ ดวงดีเกิน ติดบวก10 2อันติดอะคิดสภาพดิ โอ้โห พอแล้วผมพอแล้วอีก4อันมึงแหกไปเลยกลัว2อันนี่แหละ <laughs> เยอะแล้ว2อันเยอะแล้วไม่โลภแล้ว รู้ว่ามันยากแค่ไหนเรารู้อยู่แล้วแต่เราดวงดีจัดอะ2อัน สวยไม่เป็นไร2อันก็คือโอเคเลยอะคือแบบเป้าหมายผมมีอันเดียวไงติดมา2อันนี้ถือว่าเกินคาด นั่นแหละอยากจะตีบวก10แม่งมาพกมาเยอะๆหน่อย โอเคครับผม ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ ไปบวก10นะครับผมนะตอนนี้เพื่อนผมรับอยู่ที่ 4M แต่รับอันเดียวนะอีกอันนึงเดี๋ยวไปตั้งขายเล่นๆดูโอเคได้มา2อันในคลิปวิดีโอนี้จากบวก7 100อันนะครับผมนะบวก10 2อันก็ตามความยากมานะก็ต้องพกมาเยอะหน่อยก็ต้องใช้ดวงหน่อยตอนบวก9นะถือว่าดวงดีนะบวก9 9อันในบางทีบางคนนี่อาจจะไม่ติดเลยสักอันก็มีนะเพราะว่ามัน 10% นะ คือ1ใน10อะถือว่ายากนะ ถือว่าฟุกมากเลยได้มา2อันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดถูกใจครับกดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม